สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรว ด่วน ล่าสุด แพรวพราวโพสต์แบบนี้สื่อถึงใครหรือไม่ งานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นน้อทีนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะ ก็คือว่าล่าสุดมื้อวานนี้บอสแพรวลาวก็พาน้องโตเกียวออกไปช้อปปิ้ง พวกป้าแจ๋วครอบครัวสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้อง สวยสวยพี่น้องจ๋า คนอื่นใจกว้างแต่เราใจว่างนะ วงเล็บผู้สาวมักอ้ายบ่ ซั้นพี่น้องจ๋า เอฟซีหลายๆ ท่านกำลังไหลเข้ามาแซวเล่นเว้ากับลาวเนาะพี่น้อง เจซีก็มาคอมเมนต์เด้พี่น้อง พักว่าซั่นว่า แม่หยังแม่ ซั่นลาวว่า เจซีลาวว่าพักเนาะ แม่หยังแม่ว่าซั่น ลาวก็ตอบคอมเมนต์เนาะ อันตาสาธุก็มาคอมเมนต์พี่น้อง แล้วพร้อมกับโพสต์รูปอันผมยาวของอันเมลี่เนาะพี่น้องจ๋า มีผู้บ่าวมาแนะนำแม่ หล่อดูดีมีเสน่ห์อบอุ่นไว้ผมยาวครับ ว่าซั่นพี่น้อง ว้าย ผู้ชายผมยาว ว่าซั่น เพิ่นก็แซวกันเล่นเนาะพี่น้อง เอฟซีหลายๆ ท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะ แคปชั่นถูกใจมาก สวยมากค่ะแม่แพรว น่ารักสุดๆ ชอบแคปชั่นมากค่ะแม่แพรว อย่างเท่เลยอ้ายแพรว ว่าซั่นพี่น้อง เอฟซีก็เข้ามาคอมเมนต์แซวเล่นเนาะพี่น้องจ้า ไม่ต้องเอาใครเข้ามายุ่งในชีวิตนี้อีกค่ะ ลูกอยู่กับลูกสาวลูกชายกับครอบครัวพี่ๆ ก็มีความสุขแล้วค่ะ พันธนัททศรักษา เท่มากแม่ พุ่นแล้ว มากมากมาก จีบได้บ่ ซั่น เอฟซีเด้อพี่น้อง ว้าว อ้าย มาเท่คักแท้ มักจ้า ซั่น อ้ายคือเท่แท้ครับ ว่าซั่นพี่น้อง เอฟซีก็เข้ามาแซวเนาะ หลายๆ ท่านเนาะพี่น้อง เท่จังอ้าย เอาเมียเถอะ ถ้าจิหล่อปานนี้แม ซั่น สวยมากเลยจ้า แม่แพรว สวยเท่ค่ะ ว้าว สวยเท่มากแม่ สวยแบบเท่ค่ะ อย่างเท่เลยจ้า เอฟซีหลายๆ ท่านเนาะพี่น้อง มีแต่เท่ๆ เพราะว่าลาวอันว่า ผู้สาวเนาะพี่น้อง อย่างสวยอย่างเท่จ้าลูกสาว ชอบลุคนี้ค่ะแม่แพรว เท่มาก จะลุคไหนๆ รักเหมือนเดิม แถมเพิ่มเติมขึ้นทุกวัน เป็นคนที่แต่งตัวสไตล์เท่ๆ ได้น่ารักมาก <laughs> ยายว่าอยู่กับลูกกับป้าลุงก็ดีคือกัน ยายว่าอยู่กับป้าลุงก็ดีคือกันนั่นล่ะ แต่แพรวก็อยากมีคู่ชีวิตและครอบครัวก็เข้าใจจ้า เพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง จั่งใดก็แล้วแต่แม่แพรวคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องจ้า แม่แพรวฝากลูกชายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่จ้า เป็นตาฮักแท้เนาะ ซั่นว่าพี่น้องจ้า สวยเท่มากจ้า อย่างเท่จ้า โสดยังไงก็สวยจ้า แม่นพี่น้องจ้า สวยจังเลยค่ะบอส สวยสวยพี่น้องจ้า เมื่อวานลาวก็ไปย่างห้างกับน้องโตเกียวเนาะพี่น้อง ลาวก็ไปเฮ็ดเล็บ น้องโตเกียวก็ไปกับแม่พี่น้อง เป็นตาฮัก ตาฮักแม่ สวยมากค่ะ น้องโตเกียวก็เป็นตาฮักเนาะพี่น้อง ไปกับแม่ เพิ่นก็ถ่ายรูป ก็ให้ถ่ายรูป โอ้ย เป็นตาฮักกับพี่น้อง น้องโตเกียวแม่ ขาวคอนลอนอยู่ แล้วก็นั่งถ่าแม่ แม่เฮ็ดเล็บ ไปย่างห้างนำกันเนาะพี่น้องจ้า แม่บอกให้จูบปากกะปู เป็นตาฮักคักพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า คอมเมนต์ก็เข้าใจศิลปินแหน่เด้อพี่น้องจ้า อย่าสะไปว่าเพิ่นเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย